สวัสดีค่ะ มาจ้า แต่งหน้ากันเช้าๆนะคะ วันนี้เราจะใช้แบ่งตลับ นี่คือครีมกันแดดที่ทุกคนถามหานะคะ มันเนื้อบางเบามาก แล้วก็หอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็มันได้มากกว่าครีมกันแดดคือนะคะ รูขุมขนแม่งเล็กลงนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่าย ขออย่างเดียวหน้าอย่ามีน้ำนะคะสามารถทาซ้ำระหว่างวันได้โคตรเจ๋งเลยนะคะ ใครที่เป็นสิว เอาไปแต้มนะคะ แต้มหัวสิว ตื่นเช้ามาสิวแฟบต่อเลยอะ ใครได้ใช้แล้วต้องต้องติดใจนะคะ เพราะมันดีมากๆ เนื้อบางเบาและราคาไม่แพงอะ คุณจับต้องได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเอง โคตรเจ๋งเลย อย่าลืมทาคอ อย่าลืมทาหน้าผากนะคะสามารถทาซ้ำระหว่างวันได้ก่อนออกจากออกไปแดดนะคะ สิบห้านาที ช่วยป้องกันแสงแดดค่า พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวก แต่สิ่งที่คุณได้คุณจะต้องว้าวอะ ร้องว้าวเลยนะคะ เพราะหนึ่งหน้าคุณจะไบรท์ขึ้นนะคะ รูขุมขนเล็กลง และแถมเป็นครีมแต้มสิวให้คุณได้ด้วย พี่เป็นคนหนึ่งที่หาครีมกันแดดแล้วแบบ ไม่รู้สึกอะไรนะคะ แต่พอมาแอลลิสนะคะ หืมครีมกันแดดอะไรวะ แม่งได้มากกว่าครีมกันแดดอีกนะคะ ใครอยากหน้าขาวกระจ่างใสคุณทาซ้ำอีกรอบหนึ่งได้นะคะ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งให้ครีมเขาออกฤทธิ์นะคะ เซตตัวแป๊บหนึ่ง แล้วก็ทาซ้ำ เลิศนะคะ เลิศ เลิศจริงๆ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ บอกได้เลยว่าแป้งนะคะ ไม่ต้องใช้ แป้งไม่ต้องใช้นะคะ เนี่ยแบบนี้ มันคือแบบ ตื่นเช้ามาต้องนึกถึงเลย แอลลิสจบ ใครที่แต่งหน้าไม่ทัน เอาแอลลิสขึ้นไปแต่งบนรถเลยค่ะ ลิปสติกแท่งเดียว ปาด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 แบบนี้นะคะ แล้วก็ลิปสติกจบเลยนะคะ ใครที่เข้าทำงานเข้ากะนะคะ แล้วก็ตื่นสาย เอาแอลลิสใส่รถไปนะคะ แต่งบนรถเลย ถึงบริษัทสวยเลยนะคะ ทุกคนตกใจ เอ้า พี่เมื่อกี้หน้าพี่ยังเหมือนคนเพิ่งตื่นนอน ทำไมตอนนี้หน้าใสเลย แอลลิสค่ะ คนสายตายาวเนาะ เพราะฉะนั้นจะมองไม่เห็นว่าเกลี่ยแล้วเป็นไง แต่ตอนเนี้ยนะคะ หน้าเรียบแล้ว เห็นไหม เฮ้ย มันเหมือนโกหก นะคะ เนี่ย ถ้าเกิดอยากหน้าใสอีก อยากหน้าวาวอีก ก็ทาซ้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่ง มันก็กลืนเข้าไปเลยนะคะ เอาบัตรออนลง ใช้ได้เลยอ่ะ คุณเอ้ย และราคาแบบจับต้องได้นะคะ เจ้าของบริษัทแบบจงใจสร้างมาเพื่อตัวเอง แต่พอใช้ไปใช้มา เฮ้ย ใช้ดีบอกต่อ เฮ้ย ว้าวมากเลยนะคะห้ากรัมคุณว่าใช้ได้กี่วันอะเยอะอยู่นะคะเอาฝากไว้ด้วยกับ L.Rich นะคะใครที่สนใจแล้วสามารถทักมาได้เลยว่าพี่คะหนูอยากได้พี่คะมีโปรไหมคะเออเดี๋ยวจัดให้ <laughs> โอเคนะ โอเคฝากไว้ด้วยกับ L.Rich นะคะ แบบหลอดแบบนี้นะคะนี่ใช้จะหมดแล้ว เออก็ไม่ใช้ให้หมดเนาะ ดูกันนะคะ โอ้โหใช้ได้อีกวันนึงอะ ทาซ้ำได้นะคะ อยากให้เนียนขนาดไหนทาซ้ำลงไปเลย เห็นไหม เฮ้ยแม่เจ้า มันไม่เหนอะมันไม่หนะมันแบบ มันเนื้อมันบางเบาคุณเข้าใจไหมเนี่ย แล้วหลอดหนึ่งใช้โคตรนานเลยนะคะ มีเสียงเอฟเฟกต์ไหม <laughs> ทาไปนะคะ วันนี้ไม่ต้องทาแป้งแล้ว นะคะ จ้าแมวอยากทาด้วยเหรอลูก เอาอยากทาด้วยหนูเป็นคนลูกแม่ให้ทา